กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กริ๊งกริ๊งเหรอ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
กินอาหารตามสั่ง ฮ้อนเด้อวะ มากินข้าวเด้อพี่น้องไปดู วันอาทิตย์
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวป่าบ่ไหม อ่ะ
ไม่อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวแค่
ลูกชิ้นแคระ
กินก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวอะไร นี่เป็นร้านอะไร ศูนย์รวมอาหาร
เปิดยังอ่ะ
ป่า อาหารป่า ป่า
อะไรเด้อ ลูกบริการ บริการพอพอ
ช้อนนะ ขอ
อะไรอื่นก็กินแม่ มาเด้อพี่น้อง ต้มยำ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ข้าวยังนี่ ข้าวอะไรนะ
ข้าวนอกบ้าน
ข้าวแรงเลยวะ
เย็นแล้ววันนี้ข้าวละ ยำต้มยำ หัวกะเพรา
แซ่บ มาเด้อพี่น้องเจ็ดจวด ชิมดู
ส่วน บน
น่ากิน อันนี้อะไรคะน้าหมูกรอบ
หมูกรอบ
ต้มยำอันนี้อะไรวะ
มีกรอบ
มีกรอบ อันไหม
สุดยอด ครับ
ในรอบจักเดือนวะออกมากินข้างนอกดิ
โดนแล้ว เมื่อไหร่กินข้าวกัน
แซ่บบ่เข้มข้น
แซ่บ มันมีเพลงอ่ะฟังครับ
หึ
มันมีเพลง
อะไรนะ
มันมีเพลง
กิน
ติดลิขสิทธิ์
เที่ยง เที่ยงกับพี่น้อง หิวหลาย บ่มีเหลือ
เท่าไหร่ครับ
เอาเนาะคิด
พี่น้องซ้ำนี่ก็ได้ครับ อิ่มแล้ว ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel
เที่ยง
ไม่ต้อง
อยู่นั่นละ เบิ่งเอาพี่น้องแซ่บบ่แซ่บ เกลี้ยง อิ่มแล้วกลับบ้านได้ บรรยากาศ สี่อย่าง500เลยเหรอ
แพงเนาะ
โอ้บ่เห็น เห็นแต่สับปะรดนั่นแหละกับขาเจ้าแค่นั้นจ้ะ โอ้อยู่บ่ ฮะ เหนือหยังนี่
เนื้อหนึ่ง
เป็นหนึ่งหรือสิสองวะ
สิ ตาสมหรือตาหวานพี่น้องมาเบิ่งกัน เขาเอิ้นอิหยัง เรียกอะไร
สับปะรด
สากุย
ปลายระนาด ปลายระนาดพี่น้องมาเด้อมาเบิ่ง การพา ปลายระนาด
พาแบบนี้เลยพี่น้องต้องไปปอกเปลือก
พาเป็นแฉกคือแตงโมก็ได้เท่ากับปาดเอานั่นก็ได้เออนั่นน่ะ มันเป็นเนื้อหนึ่งมันบ่เออนั่นน่ะ
เห็นไหม
นี่แหละเนื้อ
เรียกว่าเนื้อหนึ่งช่ำๆเลย
ช่ำ น้ำลายแตกเลย ขนาดว่าแม่นบักสมด้วยนี่
เอาไส้มันออกวะ
ออกแล้วเนาะ
เจ้าว่ามากินวะ
โอ้ ปาดเครื่องก่อน
ชิมมึงดูแซ่บบ่
ล้างยัง
บ่
สับปะรดไปกินให้ละ สับปะรดหันไปซื้อก็ต้องถามเด้อมา ว่าเนื้ออะไร เพราะว่าต้องเนื้อนึ่งมันจังสิแซ่บ
แช่ตู้เย็น เย็น
จานไหม
เอา จานมาใส่ สนับสนุนโดยจานซุปเปอร์แวร์ ว้า ว้า
ผ่าไข่โตโผเหนียวๆนะ
ขาโลดไม่ตั้ง4-5โต จงว่าหยังไล่กัดกัน ไก่บ่ได้ไก่บ่ ไปใหญ่จุกบ่
อยู่มันก็เฒ่ามันเหนียวมันหยาบ
หนังสิง
นั่นแหละไก่เขย่า
ลาบเลยไหมแซ่บ ไก่โต่ง
อย่าคิดว่าอันน้อยหนามันใหญ่เลยดินะเดี๋ยวเราก็จะไปกิน กลับไปกินนี่แหละ
ยังว่าจะพาไปเที่ยวละเอียดนะ มาโลดอึดมงนอนดอกอาพรนะ
ฮะ
มาโลดอึดมงนอนดอกบัดนี้หลังมันง่ายเลย
แชมเบิ่งนะ ซิมหน่อย
เขาว่าปอกบ่แล้วเขาบ่ให้กิน
บ้า
เอ้ามันสิเปรี้ยว
<laughs> พี่บ้าได้บอกว่า <laughs> พี่บ้ากี่ที
เขาก็ผ่าแกนกลางมันออกอย่างเนาะเหลือนี่อย่างไส้มันน่ะ
เอามาเอามาเอาแกนมา
ไส้มัน
อย่ากินว่าไข่นี่มันเป็นเวลาตัว ยังมันเป็นก็เป็น
กินจะหายก็หายบ่
มันไม่ค่อยเป็นอ่ะ ยามดึกกับป่วยมันไข้
สับปะรดนี่มันจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราดีนะพี่น้อง สมมุติว่า มื้อใดเรากินลาบกินก้อยกินเนื้อจั่งซี้ คันเราตบท้ายด้วยสับปะรดมันก็สิดี เพราะว่าสับปะรดนี่มันสิช่วยย่อยช่วยให้ระบบเผาผลาญมันดีขึ้น ระบบย่อย
เวลาอันเขาเฮ็ดอันนั้นเขาก็ใส่จั่งซี้แหละต้ม
แม่นเวลาอย่างเช่นเขาขายบาร์บีคิวเนาะ ขายบาร์บีคิวเนี่ยเขาก็จะมีสับปะรดเสียบเพิ่มเติมไปในบาร์บีคิวของเขา
25 บาทก็พอซื้ออยู่เนาะ เนื้อหนึ่งอีแม่ลงบักถั่ว
ถั่วหยัง
ถั่วดิน
ลงตรงไหน
ลงถั่วนั่ง
ตรงไหนตรงที่นาบ่
ลงถั่วอยู่บ้านน่ะนี่
ลงยังไง
มันก็ปลูกถั่วแหม
ปลูกเพิ่ม
บักถั่วดินเออ
ถั่วลิสง
ถูกแซมน่ะเออ
ปลูกไปโลดมีที่ดินนะ ปลูกยังได้ปลูกมันลงไปอย่าให้มันว่าง บักพริกบักเขือ ต้องซื้อกิน ลูกหนึ่งได้เกือบเต็มจานพี่น้องเอ้ย
ลูก
พาเบิดเลยเนาะ ต้องพาหลายเที่ย
ปลูกเนี่ยเนาะ
นี่ลูกที่สองครับ
ดูหน้าคนปอกดู
ลูกซ่อมหัวเลย
<laughs> หัวเหน่ง <laughs> โถกหัวจะกองดู
ลูกละ25 บาท โอ้ อันนี้ก็เป็นขาวๆ
มันปลอมแปลงแล้ววะ
ชำชำชำเคยปลูกอยู่โรงงานอยู่ดิ มันออกลูกอยู่
ใส่ลำเนี่ย ช้ำบ่
ชำชำชำสับปะรดราชบุรี
เพิ่นว่า
บ่รู้ คอยว่า ส่วนมากมันมาจากสวนผึ้ง
โอ้ ช้ำเก่าเบิ่งนะกินยาลงเหงื่อแตกอีกแล้วมันเป็น2 อาทิตย์แล้วนี่มันเป็นเครื่องเดือนแล้วด้วย
เขาบอกว่ามันต้องขวบเดือน
อย่ากินน้อยไปต้องไปหาฉีดดอกนะเดี๋ยวมันก็สิหายเองนะ
หายเองนะ
<laughs> ข่อยก็ยังบ่หายเนาะ
คืออีพ่อนั่นว่าเนาะ
อย่าไก่แล้วคุ้มไปฉีดนะเขาอยู่ย่านไตรอย
ผู้ใดร่างกายแข็งแรงก็เป็นบ่กี่มื้อ
เด็กน้อยมันเป็นมือสองมือก็แล่นเล่นได้บัดเฮาอันนี้เด้
ร่างกายอ่อนแอ ให้เม็ดเลือดขาวมันมากินไวรัส แล้วก็ให้เคมีมารักษา ใช้ธรรมชาติบำบัด
เป็นหน้าเบิ่งหน้าคนกินดู
กินทางซ้ายบ่ได้นะ
เป็นหยัง
ติดแขว
โอ้ยไปทิ้งทำไม
โอ้ลืม
ไม่เห็น อะไร
พรส่งประกวดอำเภอได้ที่หนึ่งนะ
กดยัง
สวนมัน สวนเกษตร วันนี้เขาให้ไปประกวดจังหวัดเพิ่นบ่เว้า
เป็นหยัง
ขี้คร้าน บ่มีเวลาได้ปลูกผักปลูกหญ้ามีแต่ไปกับไป กอบกับสิ้นเดือนว่าก็
เปิดเทอมพอดีเลย
ไอ้สมรับปริญญาเดือนกรกฎา ทันได้ได้มื้อ ก็ส่งเรื่องไปแต่2 ปีที่แล้ว ในหลวงบ่ว่าง จักองค์ใดที่ได้มา เฉาะขายนี่ โอ้ได้หลายบาทเลยเนาะ
อันนี้จักบาทนี่ทั้งหมดเลย
50 บาท
ขายชิ้นละจักบาทเลยค่ะ
2 ชิ้น10 บาท
ขาย25 บาท สามชิ้น ซื้อกิน อืม แซ่บ
แซ่บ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  เดี๋ยว เอาไปใส่ตู้เย็นหวานๆฉ่ำ
ส่องฟิตนะ
ใส่ช่องฟิตเย็นๆ ฟันมันขาดเลยป่ะมือ
เขาบอกให้เห็นของคมด้วยเหรอ
อะไร
นี่แหละ
ใช่ไหม แซ่บบอก
อืม
สุดยอดหวาน
ฉ่ำเลย
ขนาดไปใส่ตู้เย็นนะแซ่บ เสร็จแล้วพี่น้องอาหารว่าง ครับผมคลิปนี้ก็พอไว้สำนี้ก็นะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากูยบุรีรัมย์ Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ปอกสับปะรดให้คุณนายกินเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินสับปะรดหวานๆฉ่ำๆก็เลยจัดให้2หัวครับได้จานหนึ่งใหญ่ๆเลยแล้วหลังจากนั้นก็สิเอาเข้าไปใส่ช่องฟิตนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
มันจะกริ๊งกริ๊งเหรอ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง